สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Rodrygo นะ ตัวนี้ส่วนสูง5ฟุต9 work rate high medium ถนัดเท้าขวา skill move 5ดาว แล้วก็ weak foot 5ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด 3 option นะ option แรกจะเป็น Marksman option ที่2เนี่ยจะเป็น Dead Eye แล้วก็ option ที่3เนี่ยจะเป็น Architect ครับ แล้วก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะมี Finesse Shot Flair Outside Foot Shot Flair Passes แล้วก็ Technical Dribbler ครับ ก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง มา Rodrygo โชว์ดิ เออสวย ยาวๆ โอ้โห ดูดีขึ้นเลยอะโอ้โห เรียบร้อยลูกแรก เป็นปีกที่แบบปีกจ๋าๆแล้วโหดมากอะโอเค มา Rodrygo step over weak foot 5เรียบร้อย โอ้โหป่วนมาก ผมว่า end game ว่ะตัวเนี้ย กระโดดอีกที เออโอ้โห นิดเดียว มา Rodrygo อันนี้ของจริงแล้วแมกเกดี้โหไม่ติดไปเลยได้ต่อแมกเกดี้ของจริงแล้วเนี่ยโหไปกับแมกเกดี้ดีมาก เรียบร้อยแฮตทริกโกงจริงโกงจริง เอามายืน cam ยังได้เลยนะ ผมเกลียดนูเยสทีมนี้มากเลยอะโอเคสวย reverse หนึ่งที ยังไง บึ้ม เรียบร้อย มันต้องแบบนี้ โอ้โห สวยงาม ดูดิ คาร์ลอสแบบมาได้เรื่อยๆอะสวยมาก เต็มตัว มา ยัดได้ปะ Rodrygo คาร์ลอสให้ Rodrygo โอเค สวยงาม Rodrygo คือ perfect จริงๆ ต้องย้ำคำเดิมนะ perfect มาก เออ สวย มา Rodrygo ดูดิ work rate มันทำให้มันดูพร้อมขึ้นนะโอ้โห โกไม่โดด ผมนึกว่าไม่เข้านะ ยิงคมจริง weak foot ด้วย ลากาเกต้า อีกรอบไป อ่ะ Rodrygo ยิง <laughs> ทำไมไม่ยิงเองวะ ให้ Rodrygo ทำไม นี่ไงมาแล้วเว้ยของจริง อีลาสติโกโอไม่ติดไม่เป็นไร สวยกว่าเดิมโอเคแฮตทริกปะเนี่ย ใช่แหละสองเกมติดนะ ความพร้อมคือแบบ เออ สวย นับเป็น assist เปล่า ไม่เอาอะมายิงดีกว่า มายิงดีกว่า โอ้โห มันโดนหยุดแบบนี้ เห็นความโกงปะเข้าขวาไป เน้นๆ บึ้ม โอ้โห โกไปถูกด้วย แต่คมไง คมจริง เออ สวย มา Rodrygo ใหม่ Rodrygo ใหม่ แบบนี้ ขอส่อง โอ้โห ไม่ได้ อ้าว ได้อยู่เว้ย reverse ไป อิลาติโก โอ้ยเป็นผิดท่าไปหมด โอเค กลายเป็นดีซะงั้น โอเค สวยงาม ไล่ได้ปะโอเค สวย Rodrygo วิ่งก่อนไหม trigger run โอเค สวย ขอซัดเลยได้ปะโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god คือแบบยังไงก็ปีก top top อะพูดเลย มาเตรียมตัว Rodrygo พร้อมวิ่งนะผมไม่ได้ปะดึงมาก่อน อะ Rodrygo วิ่ง ไม่ล้ำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ยังไงแฮตทริกป่าวะ ลืมดูยิงเยอะเกินเกมนี้ ผมว่าน่าจะแฮตทริกแหละ เต็มตัวนะ มา Rodrygo เรียบร้อยแบบนี้ ขอเขียวๆไป ฟินฟินไม่ต้องเขียวอ่ะโหกดไม่ติด แต่ยิงแบบยิงคมจริงไม่จำเป็นต้องเขียวนะ โอ้โห ไม่ได้ไม่ผ่านว่ะ เออ นี่ไง มาแล้วเว้ย reverse ไป ยิง one bar โอเค สวยงาม ปั่นป่วนทั้งในกรอบทั้งนอกกรอบแบบจังหวะวิ่งเข้ามาก็ป่วน ในกรอบก็ป่วนเห็นปะแต่เล่นโคตรสนุกอะเล่นสนุกจริง มา Rodrygo แมคเกดี้โอ้ไม่ติดไม่เป็นไร cancel โอเค สวยหลักหักหลังหัก โอเค ป่วนจริงว่ะ dribbling คือแบบสุดมาก ไล่ไป โอเคสวย โอเคสวย Rodrygo เตรียมตัวอ้าวแบบนี้เรียบร้อยนะ แบบนี้เรียบร้อย หรือเปล่าเขียวเขียวไม่เหลือ คมจริงคมจริง ผมไม่ชินกับ Rodrygo work rate นี้เอาจริงปะมันดูพร้อมเกินว่ะ ดูพร้อมจบสกอร์เกินอ่ะ เออสวย assist บ้างเปล่าโอเค สวยงาม perfect มาก เต็มตัว นั่นแหละสวยพิเตอร์เช็คมา Rodrygo เต็มตัว เอาเรียบร้อยแบบนี้โหยืนแบบแผน RF 4321โกงมากอะโอ้โห โกงไม่โดดอีกแล้ว ผมนึกว่ายิงออกเอาจริงปะโอ้โห ไม่ทันว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เออ สวยนี่ไงแก้ตัวหน่อยจะ over หยุดหนึ่งที แกงส่งไป reverse เรียบร้อยป่วนมากเห็นปะไม่รู้จะอวยไงแล้วอะป่วนจริง เดี๋ยวให้trigger run ดีกว่า โอเคสวย เรียบร้อย ตามสูตร อย่านะ อย่าโดนไหลต่อไหลพอ โอ้โห ลูกพุ่งเป็นจรวดนะถ้าติดเขียว สวยงาม ปรับเป็นแบบนี้แล้วกัน Rodrygo มาโอ้ยสวยงาม บึ้มเขียวๆ โอ้เรียบร้อยมาว่ะ อาจจะ comeback ทันนะสวยงามโหยิงสวยมาก อันนี้เดี๋ยว Rodrygo ได้ส่งอีกอะนี่ไงมาแล้ว บึ้มเขียวๆ โอ้ ยิงแรงมาก ลูก warp เข้าโกไปเลยอะเฮ้ยยิงแรงจริง เกิดอะไรขึ้นวะ ลูกไปอยู่ในตาข่ายแล้วอะมองอีกทีอะมันเกิดขึ้นไวมาก เตรียมตัว Rodrygo ขยับลายสวยมาก บอล low heel to heel ยิง โอเค โคตรโกงแบบไม่รู้จะไม่อวยแล้วอะไม่อยากอวยแล้วอะเออ ไม่เอาอย่างนี้ เออ เต็มตัว นั่นแหละ สวย step over ยาวๆ ยาวๆ แบบนี้ power shot บึ้ม โอเคแฮตทริกอีกแล้ว ยิงไป20 กว่าลูกเลยนะ ประมาณเกมที่ 7ป่ะอันนี้ โอ้โห ยิงแป๊กนิดเดียว กดดันไป คาร์ลอสสวย ยิง assist บ้าง โอเค สวย Rodrygo ยิงตำแหน่งดีจริง โอเค สวย ได้ assist ได้เนี่ย โอเค สวย ซอนแม่งยิงเข้ามุมสามเหลี่ยมเลยเห็นปะ <laughs> ซอนยิงสวยมากได้ assist ด้วย Rodrygo สำหรับบทสรุปของ Rodrygo เนี่ยผมจะให้ pressing อยู่ที่ 10 ครับ shooting ผมให้ 9.5 passing ผมให้ 8.5 ถึง 9 dribbling ผมให้ 9.5 ถึง 10 แล้วก็ physical ผมให้ 7.5 ครับสำหรับข้อดีหลักๆของ Rodrygo เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ต้องใช้คำว่า perfect ดีกว่าสำหรับปีกขวานะ Rodrygo เนี่ยเป็นปีกขวาที่ผมบอกได้เลยว่าแทบจะ end game ได้เลยนะเพราะว่าตัวนี้มีความไวมีความคล่องตัวมีความคมคือแทบจะครบเครื่องเลยสำหรับปีกนะสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นอัปเกรดใหญ่ๆของ Rodrygo เลยนะสำหรับผมผมให้ work rate นะเพราะว่า work rate high mid สำหรับ Rodrygo เนี่ยผมว่า perfect มากๆอย่างน้อยมันทำให้แบบเป็นตัวที่ขับเคลื่อนเกมรุกได้ดีขึ้นนะในส่วนของ weak foot 5เนี่ยผมมองว่ามันเป็น option ที่แบบทำให้ Rodrygo ดูจับทางยากขึ้นเยอะเลยเพราะว่าจริงๆ Rodrygo เนี่ยจุดเด่นจะอยู่ที่ dribbling นะและตัวนี้เข้าซ้ายเข้าขวาตอนนี้คมเท่ากันแล้วอะแล้วก็ในส่วนของข้อเสียเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องเดิมเลยในเรื่องของ physicality นะคือ Rodrygo เนี่ยเล่นสนุกก็จริงเล่นง่ายก็จริงแต่ต้องหลีกเลี่ยงการเข้าปะทะหรือว่าจังหวะไหล่ต่อไหล่นะสำหรับคู่มือการใช้งาน Rodrygo เนี่ยผมมองว่าง่ายมากๆพยายามแค่โฟกัสกับ pressing กับ dribbling 2อย่างนี้พอแต่ต้องใช้ให้ถูกที่ถูกเวลานะแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะผมคิดว่าจะเอา Rodrygo ในราคา 980,000เนี่ยมาเปรียบเทียบกับแจซินโยตัว FUT Birthday ในราคา2ล้าน2นะถึงแม้ราคาของ 2 ตัวนี้เนี่ยจะห่างกันแบบหลักล้านนะแต่ผมบอกได้คำเดียวเลยว่ามา Rodrygo ดีกว่า Rodrygo ถ้าเทียบกับแจซินโยนะผมมองว่าคุ้มกว่าเยอะเลยคุณภาพของ 2 ตัวนี้ผมมองว่าใกล้เคียงกันมากๆในเรื่องของ AI ผมให้แจซินโยนะแต่โดยรวมผมมองว่า Rodrygo เล่นง่ายกว่าแล้วตัวนี้โกงมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมให้อยู่ที่8เต็ม10เลยแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมคิดว่าจะเอา Rodrygo ตัว Futties เนี่ยมาเปรียบเทียบกับ Rodrygo ตัว TS นะสำหรับ Rodrygo ตัว TS เนี่ยตอนแรกผมให้อยู่ S tier เลยเพราะว่าตัวมันโกงจริงๆแต่ตอนนี้ผมมองว่าพอ Futties เริ่มเข้ามาตัวโกงๆเริ่มเข้ามาเยอะเนี่ยผมว่าควรอยู่ A บวกดีที่สุดนะส่วน Rodrygo ตัว Futties เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอัปเกรดที่แบบทำให้ Rodrygo ดูสมบูรณ์แบบมากๆแบบ perfect เป็นตัวที่แบบเลเวลตันแล้วสำหรับ Rodrygo นะในเรื่องของการอัพ weak foot หรือว่าการปรับ work rate เนี่ยผมมองว่ามันสำคัญมากสำหรับ Rodrygo นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าตัวนี้จริงๆ end game ยังได้เลยสุดท้ายเนี่ยถ้าตัวนี้มันอัปเกรดได้แบบ perfect และเป็นตัว end game ได้นะผมมองว่ายังไงก็อยู่ S tier ได้แน่นอนนะและผมมองว่าถึงแม้จะจบภาคไปแล้วอะ Rodrygo ไม่มีทางลงมา A บวกแน่นอนนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย